สวัสดีครับ วันนี้ก็เราสยามดาร์ทนะครับ ก็จะมาบอก แนะนำเคล็ดลับ rare item นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไอเทมลับนะครับสำหรับเพิ่มน้ำหนักให้ลูกดอกนะครับ หรือว่าเพิ่มความยาวก็ทำได้นะครับ แต่ก็ยาวได้เท่านี้นะครับ ซึ่งเจ้าตัวถ่วงน้ำหนักเนี่ยมันก็จะมีน้ำหนักเริ่มต้นตั้งแต่ 3 กรัม 2.5 กรัม แล้วก็ 2 กรัม 1.5 กรัมนะครับ แล้วแต่ได้เลยนะครับ ว่าเราอยากจะเพิ่มน้ำหนักเข้าไปอีกสักเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาทดลองใส่ให้ดูนะครับ มันเป็นยังไงนะครับ ทีนี้ตัวแรกนะครับ เราก็จะมาลอง test ดูนะครับ สมมุติ ดาร์ทของเรานะครับ เป็นสีเงินนะครับ เราก็ควรที่จะเลือกตัวถ่วงตัวนี้นะครับ เป็นสีเงินนะครับเดี๋ยวผมลองเอามาให้ดูนะครับ มันใส่ยังไงนะครับ เราก็จะถอดหางออกครับ แล้วหมุนเกลียวตัวนี้ลงไปได้เลยนะ อย่างนี้นะครับ แค่นี้เองนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับไอ้ตัวนี้กี่กรัมผมลืมชั่งมาดูกันครับ นี่3 กรัมนะครับตัวนี้ นะครับ ตอนนี้แต่เดิมลูกปลายลูกดอกตัวนี้จะอยู่ที่20นะครับ ถ้าอยากจะเพิ่มให้เป็น22นะครับ เราก็ใส่ตัวนี้เข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับ กลายเป็น23นะครับ แล้วเราก็เพิ่มหางเข้าไปนะครับ24ครับ25ครับจบดอกนี้ครับ25นะครับสำหรับใครที่ต้องการเพิ่มน้ำหนักนะครับ เพื่อที่จะลองซ้อมปลาตัวเดิมก่อนนะครับ ก็จะมีตัวไอเทมลับตัวนี้นะครับสำหรับตัวถ่วงน้ำหนักมาให้ลองใช้ดูนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สั่งซื้อใต้ลิงก์ได้เลยนะครับ